ติดต่อคณะกลองยาวชุดนี้ได้นะครับ โทรมาที่เบอร์อะไรเมื่อกี้ เบอร์เที่ยวติดต่อรับงานกลองยาว สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ผมป๊อป Indy Smiles ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ไปจอบเบิ่งสองคนนอนตื่นอยู่ครับ ยังกันในพากันตื่นอยู่ครับ ช่างกลกำลังทำงานครับ อีกคนหนึ่งครับ อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง เดี๋ยวผมสิเล่นพิณแกล้งเพิ่นครับ เดี๋ยวสิเปิดพิณแกล้งเพิ่น นอนกวนอีหลีครับ เสียงกวนนี่สุดยอด นอน นอน นอนนะ นอน ตื่นก่อนหมู่ก็ได้เปรียบจั่งซี้แหละครับพี่น้อง สิเล่นให้มันชี้เฒ่าหรือชี้ถืกจั่งใด
มันเฒ่าโพด
เอาลองมึงใหม่กันนะ
โอ้ย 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 โอ้ละดอ โอ้ย โอ้ย มันเฒ่าโพด
เฒ่าแล้ว เอา กำลังคืออยู่เด้เว้ย เฮ้ย มันคืออยู่เด้
คือมันเฒ่าโพดเว้ย
ตองมาเล่นอันนี้ให้หน่อยดิ
เล่นอะไรครับ
เอามันเล่นพิณมันเล่นยังไง เล่นอย่างนี้บ่
เดี๋ยวเล่นคีย์เฒ่าโพดไหม
อ๋อ เฒ่ามันก็มีส่ำนี้ เอาตองลองเล่นหน่อย
เอาตองลองเล่นดูเอา
ตองเล่นเป็นอยู่ใช่ไหมนี่ คือสิโพดแท้ เอา
เล่นไม่เป็นครับ
เฮ้ย
ควง ควงก็ได้ เอาให้ควงเหมือนที่เราควงนางเอกกันแหละ
ไอ้
เฮ้ย ป๊อปก็เล่นคีย์เฒ่ามันสิล่ำใช่นี่ไหม
เออ ว่าเป็นจริงด้วยนี่
ไม่เป็น ยังไม่ได้เล่นเลย
แค่ดีดนี่ก็รู้เลยว่าเป็นแล้วนี่ ป๊าด เล่นพิณเป็นเนี่ย อย่า
ฟ้าเอ๋ย ฟ้าฮ้องความ นั่นเห็นบ่ เขาเล่นขึ้นบ่เฒ่า เห็นบ่ เจ้าเล่นแล้วมันเฒ่า เห็นบ่ อย่าลืมความที่อ้ายสั่งเด้อละนะ
เออว่ะ เป็นจริงนี่หว่า เอ้า
แล้วว่านี่
เอาเตะ เตะ เอา
คือเตะเร็วแท้
<laughs> มันต้องเกริ่นก่อน เออ
เกริ่นก่อนตัวเนาะ
เออ
เอามา
สั่นแล้วบ่ได้รับ อันนี้ผมมาบ่ได้รับบ่ได้นอนดอกนี่
โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ อย่าลืมความอายสั่งเด้อละนะ เหลือบ้านนี้ฟังเสียงฟ้าห้องสังเสียงตึงพุ่นตึงพี่ชายลำที่หอดโซ พยายามสิเข้าหอย มันบน นอน ได้แล้วโอ้ย
โอ้ ย
เอาลำอุบลไหม โอ้ย ได้แฟนเอ่ย
เสียงก็ยังพอวีรพงษ์นอนตื่นไม่เลย เล่นมากี่ปีแล้วตองนี่มันเล่นยากไหมนี่
นี่เพิ่งมาเล่นเมื่อคืนนี้ครับ
ไม่เชื่อหรอก
เอาจริงถามแม็กกี้ดูเนาะ
ไอพินตัวนี้พี่เห็นเราถ่ายรูปคู่มานานแล้วนี่ สวยด้วยนะพินตัวนี้นะ
เอาเข้าเตะมานี่
เอาเต้ยลองเหมือนกันนะ
เอาพี่หมี
เอานักดนตรีขึ้นก้อน
เออเอาเต้ยมันนี้คนละอันหมด
เออเออ
ฮึบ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 เออ โอ้ยตั้งคณะกลองยาวเด้อให้เอา ฮึบฮึบ ทึบทึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบโอ้ยดนตรีในหัวใจ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เออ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  เออ เออเออ
ย่ำได้กูสิลอง
เออเออ
ชึบชึบ
เอา
เออเออ เอาหอดของเราไปไหน
ตัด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  ย่ำได้กู
เออเออ
ชึบชึบ
ลาละผู้สาวคำนางพอตะเหลียวเห็นหน้า ทางแต่ละโอ้ยยิ้มมาใส่พี่ชายลำก็อยากยับเข้าไกล เข้าไกลเอ้ยเข้าใกล้เข้าไกล ไปไหวแล้วก็แม่อีนางโอ้ยดอกพนานวลนะเห็นหมากินข้าวกับว่าแซ่บเห็น คนเลียปากแลบแลบมาเห็นของคนละผัดไข่แน่ เออเออ เอ้า เชอะเชอะ
ชึบฮึบ
เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า
มา
โอ้หนักลองคนเดียวไหม
เอาทำนี่แล้ว เรายังไงแต่
เอาทำจริงฝึกมากี่ฝึกใช้เวลานานไหมการเล่นพิณนี่
เอาจริงๆก็เล่นเล่นมาตั้งแต่อยู่ปหนึ่ง
ปหนึ่งเลยใช่ไหมโอ้ พิณอันนี้สวยมากเลย ดูดิ
เพราะว่าตอนนั้นเป็นเด็กก็เลยสั่งทำตัวเล็ก
อืม
เท่าฝ่ามือ
ฝ่ามือพอดีเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะนี่พิณตัวนี้
ใช่ครับตั้งแต่อยู่ปหนึ่งเลย
เจ้าเล่นว่าเจ้าเล่นเนี่ยว่าเจ้าเล่น
พี่เล่นแต่อันนี้พี่เล่นไม่เป็นพี่เล่นแต่พวกอะคูเลเล่
โอ้ คุณเละพะนะ
<laughs> ขี่กันคากดูเมื่อคืน
แม่นหรอ เอาพ่อลูกสาวเจ้าเล่นเป็นไหม
ขี่กันคากเลย
นะคะ อะคูเลเล่
ลูกสาวไอ้แม่มันสอนแต่น้อยๆดิ
อืม
แม่มันสอนร้องเพลงว่าใหญ่ขึ้นเนี่ยไอ้ บอกว่าอย่า <laughs> สอนให้ร้องลูกสาวนี่สอนให้ร้องไอ้ หมอลำนี่ร้อง ลูกคอนี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลย
เป็นยังไง
ไม่มีเลยครับ
จะ
<laughs> แม่เขาสอนแต่ร้องพวกกันนั่นแม่กี้
อืม
คือยังเคยฟังแหละก็ยังเคยลงคลิป
อืมอืมอืม แล้วเขาลองลูกทุ่งได้ยังได้เพลงหนึ่ง
เพลงยัง
ขอใจแรกเบอร์โทรกันดิ
ก็ลองได้สำนันนะ เพลงนี้แม่มันมอบให้กับพ่อมันเด้
เออเออ
เอามวนตัวละ
โอ้ยเอา
มันก็เสียซ่อนเก้าเลย
เอาท่อนเก่าเบิ่งไหมเอาเบิ่งท่อนเก่าเอา ก็สงสัยจะให้ตองมันสอนเล่นพิณอะไรเนี่ย
อ๋อ
เพราะพิณตัวนี้บ่ยังได้นางองค์นางเอกมาชอบเยอะๆนี่หรือยังไง
โอ้ย
เออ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 
ไม่เกี่ยวกันคนละส่วนกัน
<laughs> คนละส่วนกันใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น ช่องแรกใจเกินร้อยสาวน้อย
อืมเกี่ยวอะไรกัน
เอา <laughs> แต่ละห้องไหมใจเกินร้อยสาวน้อยอะไรอีก โอ้เยอะ
ปฐม
รถแห่ก่อน
เออแยก
รถแห่มาปฐมตอนนี้มาปฐมแล้ว หน้าตาตองไม่เหมาะจะมาเล่นพิณมากเลย แต่หน้าตาพี่เหมาะเล่นพิณแต่ไม่ควรไปเล่นอาคูลาเล่เลยนะ
คุณเล่นนี่
เชิบเชิบ ตึ๊ดตึ๊ดฮึบ กำลังคิดได้นะว่าสิร้องเพลงหยังใส่
รักเราก็เป็น ผมมันชาวร็อกผมร้องหมอลำมันร้องก็เป็นนะ
มันต้องมีฉิงหรือมีอย่างเนาะอันนี้เนาะ โอ้ยครบเลยเดี๋ยวนี้ครบเลยในองค์ประกอบ
แม่น้องสาว
น้องสาวคำนาง
น้องสาวก็จังว่าพ่อเข้าแล้ว เข้าแล้วสิลำตัดดอกก้อยสิลำเกี่ยวดอกเหนียวพันแต่ก่อนนั้นหัวลำเกี่ยวแล้วชิงหักก็จังว่าสองละคนหักก็ต่อกันละฟันเงาฉันนอนเดียวแล้วฉันละเปี่ยวกายฉันนอนเดียวแล้วฉันเปี่ยวกายจะเอาเท่าไหร่กูราคาจะให้ละ5,000ไป
ฮึบ
มาแล้วละเพลงไทยเขาว่า นี่ยังก็ว่าลืมแล้วมัน
ไก่ต้มมามาให้น้องดอกเด้อ
โอ้ เดี๋ยว
เอา
ลำเพิ่นบัตรเลยไม่ตรงมา
เอามันก็ต้องอิงจากความเป็นจริงแล้วเนาะ
โอ้จริงก็จริงโพด
ดิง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 
คุณว่าคุณโจยังไม่ตื่นยังครับ
ผมมาเขาไม่เห็นเว้ย ตื่นแล้วป่านนี้ ใครอยู่เมื่อคืนนอนหลับก่อนมาเลยไม่เห็นพงเห็นโพสเห็นแต่โพสเอียงก็
เสียงกลองเสียงเบียด
เออคือเรานี่ มิกอยู่นี่บอกว่า
เอามัน ปิดบ่เนี่ย
มิกต่อตู้ลำโพงนี่ไงเฮ้ย
เด็กๆกินข้าวกันยังไง
เฮ้ยเฮ้ย กำลังจะตั้งวงกันอยู่ครับ
กินข้าวกินข้าวกัน
ไหนเปิดเป็นโหมดกล้องหน่อยเมื่อกี้
แม่ลองซับ
บอกว่าโหมดกล้องโหมดกล้อง
มันเปิดยังไงเนี่ย
ไอใส่โปรแกรมมันนั้นเคยเห็นไหมที่มันใส่โปรแกรมอะไรนะแต่เราที่ใส่เองแล้วเอาโทรศัพท์ให้ของเราเองแล้วมันใส่ไม่ได้อะ
เปิดไว้โอเวอร์
อย่าคิดที่จะเอาโทรศัพท์เราให้แม็กกี้เป็นขาด ว่าเกิดเราเอาโทรศัพท์ให้แม็กกี้ปุ๊บนี่มันจะใช้ระบบของเราที่เป็นของเขาไง
อืม
แล้วโทรศัพท์เราจะกลายเป็นใช้ไม่ได้ทันทีเลย
แม็กกี้หลับฝันดีไหมห้องนี้
โอ้ฝันดีมากเลยครับผมนี่
นอนดีใช่ไหม
บอกเลยฝันดีมากเลยครับ
นอนดีใช่ไหม
ครับ
วันนี้เพิ่นยามนี้วันนี้เขาพ่อห้องประจำการแล้วเนี่ย
เออ เออ
ผมยึดแล้วครับผม
หยุดแล้ว ไม่มีกล้องก็ดีว่ะ
ดีแล้วผมมีกล้องแล้วนะเพิ่นเข้าห้องแล้วเพิ่นก็สิเจ้าคนนี้ยังกันเขาบ่ฮู้นั่นนี่
เอาอีกแล้ว
เออ ไปกินข้าวกินข้าว ไปกินข้าวกัน
ป่ะเราไปกินข้าวกันดีกว่าป่ะ เอา สาธุขอให้คลิปนี้ได้จริงๆแสนอยู่เลยนะครับพี่น้องครับ
คลิปคนเบิ่งก็มีแต่คลิปบอกอื่นคน คนดูเยอะมากเลยของผมอ่ะ
ของเมื่อกี้เหรอ
ของผมนี่แหละ
อ่า
อันแรกอันแรก อันแรกนี่ละอันนี้ละ
มันมีคาเบลใช้คาเบล
นี่ เสียงไม่เท่าเลย มันดังคอยโวด เอากองชุดนั่นแหละ
โอ้มันเลือกเป็นกองเป็นอะไรได้ตัวนี้
ใช่ เออนี่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะทอมอะไรกัน
percussion
position
percussion
percussion <laughs> พอไพ่ครับพอไพ่บอกวุฒิปรับเสียงนี่ขึ้นอีกนะครับ จานวุฒิจานวุฒิ
อันมันพอแล้วลูกไม่ได้เติมมันสำนีแล้วลูก
<laughs> โอ้ยเธอสักทีวะ <laughs> เสียงที่คิดพอเกิดรักว่าย่ำยืมหมอยืมยัง แม่ไปตีนะ
<laughs> แมนอยู่
ตีแล้วแล้วว่าเก็บได้ยุ่นจิ้มลูกน้องมันได้ยันเขาโห
<laughs>
ติดต่อคณะกลองยาวชุดนี้ได้นะครับโทรมาที่ เบอร์อะไรเมื่อกี้
หืม
เบอร์เที่ยวติดต่อรับงานกลองยาว
<laughs> ต่อประทางอินดี้สมายนะครับ
เออ เออดีดีได้ละแบบว่าบ่มีเออ
โอ้ใครชอบเล่นรถแห่เหรอเว้ย
เออ
ใครจะไปเล่นกองยาวเลยล่ะ
เออ ไปมานี่กินข้าวเจ้าภาพเพื่อนแล้ว
ติดต่อได้06
สามีบ่
061 939 3915
<laughs> อะไรขายกาแฟ
0619393915นะครับติดต่อได้นะครับ
อะไรขายกาแฟตอนนั้น
กองยาวเสด็จ
เพราะเพื่อเป็นใจดี
น้ำเพลินเสด็จอีกแล้วเลย